รู้หรือไม่ ปูนา ห้า ผลิตภัณฑ์นี้ขายดีมาก เราแคะมันปูนาเอง ใช้ปูนาเป็นๆสามสิบกิโลนะครับ กว่าจะได้มันปูหนึ่งกิโลนำมาเคี่ยวปรุงรส ใช้เวลา สามถึงห้า ชั่วโมงจนกว่าจะได้มันปูนาแบบนี้นะครับ นิยมทานเป็นแบบกระปุก หรือว่าใส่กระดองปูนาย่างตากแห้งหอมๆแบบนี้นะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมาก กะปิปูนาทำยากมากเลยนะครับ เราใช้เนื้อปูนาล้วนๆเลย สกัดออกมาเป็นเนื้อ ไม่ผสมกุ้ง คนที่แพ้กุ้งสามารถทานได้นะครับ ไม่เป็นเชื้อราด้วย ตัวที่สามจะเป็นน้ำพริกมันปูนา เราใช้มันปูนาเข้าไปผัดกับน้ำพริกนะครับ ใช้มันปูนาเยอะมาก กลิ่นหอม รสสัมผัสกลิ่นไม่เหมือนน้ำพริกทั่วไปนะครับ ตัวที่สี่เป็นน้ำปูร้านำชิ้นส่วนปูนาทั้งหมดที่เหลือนำมาต้มให้สุก ผสมกับปลาร้าบางส่วน สะอาดมีอย.และได้โอท็อปสี่ดาวด้วยนะครับ ใช้หนึ่งทัพพีต่อครกปรุงกับเครื่องส้มตำเพียงเท่านี้ก็แซ่บนัวแล้วนะครับ ใช้แทนน้ำปลาร้าทั่วไปได้เลย ทำน้ำพริกแกงอ่อม ปรุงรสตามชอบได้เลยนะครับ กินกับผักมีประโยชน์
หากเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับ
ปูนาเลี้ยงด้วยระบบน้ำสะอาดไม่คาว
นะครับปูนานะครับแปรรูปได้หลายอย่างมากมายนะมีทั้งสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรุงสุก
ลาบปูนา ข้าวผัดมันปูนา ข้าวราดมันปูนา
แล้วก็ทานแล้วก็ผลิตภัณฑ์
กระดองปูนาตากแห้ง หลังจากแคะมันแล้วนำมาล้างตากแดด สีสวยๆนะ แบบนี้เลย
กินปูนามาที่อุรยานะครับ